รถเข้าใหม่วันนี้นะคะสำหรับ Nissan Almera 1.0 EL เกียร์ออโต้สีเทาเครื่องเบนซินคันนี้นะคะ ปี 2023 มาในราคา 399,000 บาทเท่านั้นผ่อนประมาณเดือนละ 7,000 กว่าเท่านั้นเลยค่ะ นี่เลยค่ะ มาดูน้องกันนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ แม็กเดิมๆจากโรงงานค่ะ มีไฟเลี้ยวให้ สวยงามมากเลยค่ะ คันนี้เป็นสีเทานะคะ คันนี้เป็นสียอดนิยมเลยค่ะ มีสเกิร์ตให้รอบคันเลยค่ะ ลูกค้า มาดูภายในกันค่ะ ภายในกว้างขวางนะคะ คันนี้สะอาดตาค่ะ ดูแลรักษาง่ายนะ เป็นเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัติพวงมาลัย multifunction ให้ นี่เลยค่ะ ถ้าใครสนใจยังไง inbox เข้ามาเลยหรือว่าฝากเบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ หรือไม่ก็โทรติดต่อกุ้งได้ค่ะที่เบอร์ 083 4892198 ค่ะ กุ้งนะคะ ยังไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ